Lady Channel นะคะ วันนี้มีเราชนะนะคะ เป็นช่วงเก็บตกนะคะ ผู้ที่บอสมัครผ่านแอปนะคะ หรือผ่านแอปบอผ่านยังได้กะ เป็นวันเก็บตกนะคะ ที่ที่ว่าการอำเภอเจริญนะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ Happy Lady ก็ได้บัตรคิวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็มีชาวบ้านชาวช่องนะคะ จะมี อ่าผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีมือถือไม่มีแอปพลิเคชัน นะคะ ก็สมัครผ่าน บัตรประชาชน กันนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็สมัครมีโทรศัพท์มีแอปพลิเคชันมีกระเป๋าตังอะไรยังไงก็ไม่ผ่านเพราะว่าดำเนินการไม่สำเร็จอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ได้ข่าวว่ามีเก็บตกก็เลยมาค่ะ ที่จริงก็ว่าจะไม่ได้แล้วนะเนี่ย ก็ลุ้นนะคะว่าสมัครผ่าน บัตรประชาชนจะผ่านหรือเปล่านะคะ ธนาคารมาเองเลยนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะ ธนาคารสัญจรนะคะ ทีนี้ มาให้บริการกับ อ่าประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ต้องการลงทะเบียนนะคะอันนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ